สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องพลังงานชนิดหนึ่งที่อยู่รอบตัวเราตลอดเวลาเลยนะครับ แต่ว่าเรามองไม่เห็นมัน นั่นก็คือไฟฟ้าสถิตครับผม เอาละครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กันเลย
เคยกันไหมครับ เดินเดินอยู่แล้วไปจับลูกบิดประตูหรือว่าแตะตัวเพื่อนแล้วมันดังแป๊ะ ความรู้สึกจี๊ดๆแบบนั้นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดเลยสำหรับเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้ เบื้องหลังความรู้สึกนั้นมันมีอะไรซ่อนอยู่ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ทีเนี้ยก่อนจะไปเข้าใจเรื่องไฟฟ้าสถิตได้เนี่ย เราต้องไปรู้จักพระเอกของเรื่องกันก่อนเลยครับ นั่นก็คือประจุไฟฟ้าครับผม มันเป็นเหมือนตัวต่อเลโก้ชิ้นแรกสุด เป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของเรื่องราวทั้งหมดนี้เลย
คือหัวใจของมันง่ายมากครับ ลองนึกภาพตามนะ ว่าในสสารเนี่ยมันมีอนุภาคเล็กจิ๋วที่มีคุณสมบัติพิเศษติดตัวมา เราเรียกมันว่าประจุ ซึ่งมันก็มีแค่ 2 แบบเท่านั้นเองครับ มีบวกกับมีลบ จบเลย ง่ายๆ แค่นี้ครับ
และกฎของมันเนี่ยนะครับ ง่ายมากๆเลยจำหลักการนี้ไว้ให้ดีนะครับ อะไรที่เหมือนกัน มันจะผลักกัน ส่วนอะไรที่ต่างกัน มันจะวิ่งเข้าหากันดูดกันเลยครับ บวกเจอบวก ผลัก ลบเจอลบก็ผลัก แต่ถ้าบวกเจอลบเมื่อไหร่แล้วก็ ปิง ดึงดูดกันทันที กฎข้อนี้ข้อเดียวนี้แหละครับ ที่อธิบายได้ทุกอย่างเลย
และอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ ประจุเนี่ยมันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ หรือว่าหายวับไปไหนได้นะครับ มันแค่ย้ายที่เท่านั้นเอง เหมือนกับตอนที่เราถูเท้ากับพรม แล้วตัวเรามีไฟฟ้าสถิตนะครับ นั่นไม่ใช่การสร้างประจุนะ มันคือการที่อิเล็กตรอนมันแค่กระโดดจากพรมมาอยู่ที่ตัวเรา แค่นั้นเลยครับ
เอาล่ะ เรารู้จักประจุแล้ว คำถามต่อมาก็คือ แล้วไอ้ประจุพวกนี้มันคุยกันยังไง มันส่งแรงถึงกันได้ยังไง ทั้งๆที่มันไม่ได้แตะกัน เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันครับ
พอเห็นสมการแล้วอย่าเพิ่งตกใจนะครับ ไม่ต้องไปจำอะไรยุ่งยากเลย หัวใจของกฎที่เรียกว่ากฎของคูลอมป์เนี่ย มันมีแค่เรื่องเดียวที่อยากให้จำไว้ก็คือ ยิ่งห่าง ยิ่งอ่อนครับ แรงระหว่างประจุมันจะลดลงแบบฮวบฮาบเลยนะ เมื่อระยะห่างมันเพิ่มขึ้น นี่แหละครับ คือ keyword สำคัญ เอ๊ะแต่ก็น่าคิดนะครับ ประจุมันไม่มีตาเนาะ แล้วมันจะไปรู้สึกได้ยังไงว่ามีประจุอีกตัวอยู่ตรงนั้น มันรู้ได้ยังไงว่าต้องผลักหรือต้องดึง คำถามนี้น่าสนใจมากครับ แล้วมันจะพาเราไปสู่คอนเซปต์ถัดไป
คำตอบก็คือ สนามไฟฟ้านี่แหละครับ ลองนึกภาพว่าประจุทุกตัวเนี่ย มันปล่อยออร่า หรือสร้างอาณาเขตพลังที่มองไม่เห็นไว้รอบตัวมัน พอมีประจุอื่นหลงเข้ามาในอาณาเขตนี้ปุ๊บ มันก็จะได้รับคำสั่งจากสนามทันทีเลยว่า เฮ้ นายต้องไปทางนั้นนะ แล้วเราจะเห็นภาพไอ้สนามที่มองไม่เห็นนี้ได้ยังไง นักวิทยาศาสตร์เขาก็เลยวาดเส้นสนามไฟฟ้าขึ้นมา เป็นเหมือนแผนที่ครับ มีกฎง่ายๆให้จำเลยนะ เส้นพวกเนี้ยจะพุ่งออกจากประจุบวก แล้วก็มุดเข้าหาประจุลบเสมอ แค่นี้เราก็พอจะเห็นภาพแล้วว่า แรงมันจะไปทางไหน โอเค เรารู้เรื่องแรง รู้เรื่องสนามแล้ว แต่ในระบบนี้มันยังมีอีกมิติหนึ่งที่สำคัญมากครับ นั่นก็คือมิติของพลังงาน ซึ่งพลังงานที่ว่าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าประจุมันไปวางตัวอยู่ที่ตำแหน่งไหนในสนามไฟฟ้านั่นเองครับ คำว่าศักย์ไฟฟ้าเนี่ยอาจจะฟังดูวิชาการไปหน่อยนะครับ แต่ให้ลองนึกภาพง่ายๆว่ามันคือความกดดันทางไฟฟ้า หรือถ้าจะให้เห็นภาพกว่านั้น มันก็เหมือนเนินดินในโลกของไฟฟ้าครับ ตรงไหนที่ศักย์สูงก็เหมือนอยู่บนยอดเนิน มีพลังงานรอปล่อยเพียบเลย สไลด์นี้อาจจะดูมีสูตรนิดหน่อยนะครับ แต่คอนเซปต์หลักเนี่ยมันง่ายเหมือนลูกบอลกลิ้งลงจากเขาเลยจริง ๆ ลองนึกภาพตามนะครับ ตำแหน่งที่ศักย์ไฟฟ้าสูงๆ ก็เหมือนอยู่บนยอดเขา ประจุที่วางอยู่ตรงนั้น ก็จะมีพลังงานศักย์สะสมอยู่เต็มเปี่ยม พร้อมจะไหลลงมาตลอดเวลา ส่วนตำแหน่งที่ศักย์ต่ำก็เหมือนพื้นราบข้างล่าง พลังงานก็น้อยกว่า หลักการมีแค่นี้เลยครับผม เอาล่ะ เราคุยเรื่องทฤษฎีกันมาพอสมควรแล้วนะครับ ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่า คนเราเนี่ยเอาความรู้พวกนี้ไปสร้างเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้กันจริง ๆ ได้ยังไง และอุปกรณ์ชิ้นแรกที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ตัวเก็บประจุครับ ชื่อมันก็บอกตรงตัวเลยครับ หน้าที่ของมันก็คือ เก็บประจุไฟฟ้า ให้คิดว่ามันเป็นเหมือนแบตเตอรี่จิ๋วๆที่ชาร์จไฟได้ปุ๊บปั๊บ แล้วก็ปล่อยพลังงานออกมาพรวดเดียวได้เลย มันทำงานโดยใช้หลักการสนามไฟฟ้านี่แหละครับ แล้วมันทำงานยังไงแล้วล่ะครับ ง่ายมากเลย 1. เราต่อมันเข้ากับแหล่งไฟ อย่างเช่นแบตเตอรี่ 2. ประจุบวกกับลบก็จะวิ่งไปกองกันอยู่ที่แผ่นตัวนำคนละฝั่ง และ 3. พลังงานก็จะถูกกักเอาไว้ในสนามไฟฟ้าที่เกิดขึ้นตรงกลางระหว่างแผ่นนั่นแหละครับ แล้วถ้าเราอยากเก็บประจุได้มากขึ้นหรือน้อยลงล่ะ เราก็เอาตัวเก็บประจุหลาย ๆ ตัวมาต่อกันได้ครับ ลองนึกภาพเป็นถังน้ำนะ ถ้าเราต่อแบบขนาน ก็เหมือนเอาถังมาวางเรียงกัน แน่นอนว่าเราก็เก็บน้ำได้เยอะขึ้นถูกไหมครับ แต่ถ้าเราเอามาต่อแบบอนุกรม อันนี้จะซับซ้อนหน่อย ผลลัพธ์กลับกลายเป็นว่ามันเก็บประจุโดยรวมได้น้อยลง เป็นเทคนิคที่วิศวกรไฟฟ้าเขาใช้กัน เพื่อออกแบบวงจรให้ได้ตามต้องการครับ
มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วครับ ตอนนี้เราจะเอาจิ๊กซอว์ทุกชิ้นที่คุยกันมา มาต่อให้เป็นภาพใหญ่ มาดูกันว่าไอ้ความรู้เรื่องไฟฟ้าสถิตเนี่ย มันไปซ่อนอยู่ในเทคโนโลยีรอบตัวเรา และปรากฏการณ์ธรรมชาติต่างๆ ได้ยังไงบ้าง โห อันนี้เยอะเลยครับ ตั้งแต่เครื่องถ่ายเอกสารที่ใช้ประจุดึงผงหมึกให้ไปติดกระดาษ ไปจนถึงเครื่องฟอกอากาศที่ใช้ไฟฟ้าสถิตไปดักจับฝุ่นเล็ก ๆ ที่ลอยในอากาศ เห็นไหมครับว่ามันอยู่เบื้องหลังของใช้ในชีวิตประจำวันเราเต็มไปหมดเลย และมันไม่ได้มีแค่ในของที่มนุษย์สร้างนะครับ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่น่าเกรงขามอย่างฟ้าผ่าเนี่ย แก่นของมันก็คือไฟฟ้าสถิตล้วนๆเลยครับ มันคือการที่ประจุไฟฟ้ามหาศาลที่สะสมในก้อนเมฆหาทางกระโดดลงมาที่พื้นดิน เป็นการปลดปล่อยพลังงานที่น่าทึ่งมาก
วันนี้เราก็ได้ถอดรหัสพลังที่มองไม่เห็นอย่างไฟฟ้าสถิตกันไปแล้ว มันทำให้เราต้องกลับมาคิดเลยนะครับว่า เอ๊ะแล้วมันยังมีพลังอะไรอีกบ้างนะ ที่มองไม่เห็นเหมือนกัน แต่กำลังขับเคลื่อนโลกของเราอยู่ในทุกๆ วินาที ก็น่าคิดนะครับ